สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอำจะพาพี่น้องมาส่อนปลาลัดปลาเด้อครับเด้อ หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกหนัก
เอาคือจังได้ก่อน
ยังบ่ทันลงมา มาลัดปลาพี่น้อง เออ ฝุ่นทางฝุ่นตีปลา มันไล่ออกมาแล้วพี่น้อง ปลามันขึ้นไป ไล่มันลงมา เออ ดันลงมา ให้ลงมาหาตรงนี้ ตรงนั้นปลาสูตรมันบ่ นี่นะปลาสูตร ปลาซิวบ่ ได้บ่ปลาค่อ บ่ทันบ่ เมื่อคืนบ่ได้มาลัดเนาะ คือบ่มา เมื่อคืนตกบักแฮงหนึ่ง มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิมีปลาลงมาบ่ อันนี้เป็นลีฮ้างลีเก่าเด้อพี่น้องนี่ ฮึ โอ้ บ่แม่น
ยับไปครับ ยับไป
ไล่ไปบ่ เดี๋ยวถอดเกิบก่อนจะพาล่ม มีอีกบ่ อ๋อ ได้อยู่ตัวนี้
ยกขึ้นไป ถอยขึ้นไปที่ล่ะ
อึ๊บ มา
ถอยขึ้นไป เออ
โอ้
เออ เอามีดถือตัว ถอยขึ้นไป
มีปลาอยู่ นี่ล่ะ ฝนตกใหม่พี่น้อง
เออ
ตกแฮง โอ้ย
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดอยู่นี่ โอ้ย
ปลายังนี่
ปลาซิวอ่าวที่นี่ สู้ผมได้ก็ออก โอ้ย
ปลาซิวอ่าวพี่น้อง
ปลาซิวอ่าว
เอ้ย
นะ พอได้ปิ้ง พอได้ป่น พอได้แจ่วอยู่ดอก
โอ้ เขามาลัดที่รัวลา รัวลาอยู่แล้ว ถ้ามันขึ้นหันบ่ได้
มันขึ้นบ่
เออ
มันขึ้นบ่ได้นะทางนี่ เพราะตะกี้มันอยู่หันเนาะ มันขึ้นได้เนาะ
เออ
เขาก็ว่าล่มนั่น ใช่นั่น
มันขนาดนั้นมาลัด
จับไปยัง
เพื่อนนี่เขาบอกว่าจังได๋ ไปนะไปลัดปลานะก็บอกว่า
ก็ว่าอะไรดิ
ก็ว่าเลย
แล้วเมื่อคืนนี่แหม คนเอื้อน เขาว่าอยู่ คนเอื้อนไปลัดปลา
โอ้ เมื่อคืนมาลัดเขาก็จะได้หลายให้ปลาโตแล้วนี่ ปลาค่อใหญ่แล้วนี่
เห็นปลาค่อแล้วมื้อเช้าจังว่ามาลัด มันขึ้น
ตัวใหญ่อยู่บ่แม่แหลม
ส่ำแขน
ใหญ่
โอ้
ลงมาลุลาลุลาลงหัว
มันเห็นจับมันเลยลงมาผีคือเก่าบ่
จังว่ามาลัดมันก็น่าว่า
มันแห้งกลัวนี่อยากหัวแล้ว ย่านได้ซื้อ
ผลงาน
ย่านได้ซื้อแยงใหม่อยู่ เกียร์ตรงแบบคงๆ นั่นนะ
โอ้ ปลาเสี่ยมใหญ่พี่น้อง
ตัว
ปลาเนื้ออ่อน เอิ้นว่าปลาเนื้ออ่อน
เออ มันปลาคอในสมิธ ยกขึ้นมาเป็นปลาเสื่อม ปลาคอปลา
สวยๆ จะมาลัดอีก มันย่านคนที่เขาเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ นั่นมา
ขึ้นมา
น้ำหลายขนาด
ขนาดแยงห่างๆ ตรงเลย
มาลัดก็พอได้กินได้พี่น้องนี่ จักหน่อยปลาก็ขึ้นมาอีก ก็ต้องมาคอยลัดอยู่เรื่อย ปลาค่อใหญ่ก็สิขึ้นมา ลัดอีกเบิ่งนี่ โอ้ เมื่อคืนนี่ตกหนักเลยพี่น้องฝน แล้วจะเอาเหลี่ยมมาตีปลาสูตรอยู่นี่แล้วนี่ ปลาสูตรมันจะมา ก็ขึ้นมาวางไข่พี่น้อง ปลามันเลียนสวนน้ำขึ้นมา นะ ถือว่าหมานเติบอยู่พี่น้อง หู พุ่นมันแล่นขึ้นไปอีกได้ปลาพุ่น มันแล่นขึ้นไปอีกนี่ อ่ะ เขาจะสิมาลัดใหม่พี่น้อง
ถ้ามันขี้มิดๆ น่ะนะ คนมิดๆ มันขึ้น
นี่เบิ่งผลงาน ลัด 2 บาทพี่น้อง ปลา บ่าวอำมาบ่ทันพี่น้อง รอบแรก มาทันรอบสอง ถือว่าหมานครับพี่ผม ไปปิ้งปลากินเฮา
ปลาละมีแต่ยัง
นี่ครับพี่น้อง เขาได้มา เขาที่ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ที่ยาย
ได้หรอบ่
นะ เก็บเอา นี่ครับผม ดักสองเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวสวยๆ สิไปดักเบิ่งปลาโตน้ำบาด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อยนำนะครับเด้อ สวัสดีครับผม